เริ่ม
ไม่ว่าจะเป็นกรวด หิน ดิน ทรายทั้งหลาย มนุษย์แล้วล้วนแล้ว จะเห็นคุณค่าน้อยของคำว่ากรวดหินดินทราย แต่ถ้าเห็นคุณค่าหลักแท้ของกรวดหินดินทรายนั้นแล้ว ก็จะมีคุณค่าในทางวัตถุสถาน ในกรวดหินดินทรายนั้นเราก็จะมาสร้างโบราณสถาน บ้านเรือนต่างๆ โบสถ์วิหารลานเจดีย์สถูปต่างๆ ก็มาจากล้วนแล้วก็มาแต่จากหินดินทรายทั้งนั้น คุณค่าของสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ก็จะมีคุณค่าตามเหตุและผล หรือตามธรรมชาติ แตกต่างไปจากหลักธรรมชาติของสิ่งของนั้นๆ